สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับ ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปมีความสุข แล้วก็ลุ้นระทึกกับการเพาะปลูกชำต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตครับ อัปเดตดูกันว่าไอ้เจ้าบอนสีที่เราผ่าหัวเนี่ยซึ่งวันนั้นที่เราผ่าหัวไปเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายน มาดูซิว่าวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ นะครับ กันยายนผ่านไปประมาณ แปดเก้า วันนะครับอ่าบอนสีที่เราผ่าหัวไว้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง แน่นอนนะครับ บอกก่อนเลยว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับมันก็ก่อกระแสมากๆเลยนะครับ เป็นช่วงเรียกง่ายๆว่าเป็นยุคแบ่งบอนสี fever จริงๆนะครับ แบบโคตรอะไรอะไรจะขายดีขนาดนี้นะครับแต่คนหลายๆคนหลายๆกลุ่มลูกค้าที่ตอนแรกไม่สนใจอะไรเกี่ยวกับบอนสีเลย พอบอนสีปังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอนในป่ายางหรือว่าบอนในตรงไหนก็แล้วแต่ ตอนนี้ขายดีเวอร์มากๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพชรเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้สนใจมากนะเกี่ยวกับบอนสีเนี่ยนะครับ เพราะตัวเองเนี่ยจะเป็นพวกที่จะชอบเล่นพวกเงินไหลมาด่างขาว หรือว่าเป็นพวกบอนกระดาษด่าง หรือว่าไม้สกุลกวักด่างอะไรพวกนี้มากกว่า แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะสนใจเลยนะ รู้อย่างนี้แบบซื้อบอนสีมาเลี้ยงไว้ตั้งนานแล้วนะครับ อ่านี่ถ้าสมมติว่าซื้อบอนสีมาเลี้ยงไว้ตั้งนานเนี่ยก็คือรุ่งเลยนะ ด้วยตัวเองเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยได้ศรัทธานะครับ เท่าไหร่หรอกกับบอนสีเนี่ย มีอยู่บ้างเพื่อนๆมีปลูกแบบบอนทั่วๆไปอะนะครับ เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยตอนอยู่เกาะเนี่ยนะครับ ก็จะปลูกพวกฮกหลงอะไรอย่างเงี้ย ปลูกไว้เยอะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นบอนสีบอนป่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ปลูกไม่ได้สนใจอะไรมาก นานๆไปไม่ได้สนใจเขาก็ตายไป แล้วก็ ไม่ค่อยได้เล่นพูดตรงๆนะครับ แล้วก็แต่เนี่ยพอเริ่มเป็นกระแสอะไรเนี่ยก็อยากจะกลับมาเล่นอีกนะครับ แล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้ผ่าหัวบอนสีนะครับ เจ้าตัวพวกชมพูนะครับ อันดามัน แล้วก็พวกอะไรพวกไก่ไก่สงวนอะไรอย่างเงี้ยไว้นะครับ ส่วนหนึ่งเพื่อนๆที่พาเพื่อนๆไปทำคลิปอะเนาะนะครับ ผ่าไว้ แล้วก็ทีนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตว่าเออเนี่ยนะครับเจ้าหัวบอนที่เราผ่าไว้เนี่ยตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่านไป แปดเก้า วันโอเคเพื่อนๆนะครับเป็นว่าโอเคเลยนะนะครับ เพราะจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในการผ่าหัวบอนครั้งที่สองครั้งที่สามของเพชรแล้วเหมือนกันนะ เมื่อก่อนตอนอยู่บ้านเพชรก็ผ่าเล่นๆเหมือนกันเอาหัวไอ้เจ้าฮกลกนะครับฮกฮกหลงไม่ใช่ฮกลกนั่นจะมันมันจะออกฮกหลงซิ่วแล้วไม่ใช่นะครับเออผ่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ฮกหลงเนี่ยมาผ่าเล่นเหมือนกันนะครับ หรือว่าพวกอะไรพวกนกกระทาเพราะที่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเยอะนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ว่าจะผ่าขายอะไรนะเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ แต่ตอนนี้แน่นอนว่าพอมันเป็นกระแสอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ เร่งละเร่งที่จะผ่าหัวหรือว่าขยายพันธุ์บอนนะครับ เพื่อให้ทันต่อความต้องการของตลาดนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงขาขึ้นแน่นอนถ้าทำการขยายพันธุ์ช่วงนี้ขายช่วงนี้เป็นว่าเป็นโอกาสของใครหลายๆคนเลยนะครับอ่ะไม่พูดมากเพชรไม่พูดมากก็แล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับ อันนี้เพชรเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยยังเขียนติดไว้เลยครับ เราผ่าประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผ่านไปประมาณ แปดเก้า วันเพื่อนๆนะครับเพชรเห็นแล้วดูแบบมันขึ้นดีนะเพื่อนๆนะครับ อืม เนี่ยเอามาให้ดูเลยนะครับ เพชรขอก้มกล้องลงหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่า ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆอันนี้คือที่ผ่าไว้วันนั้นไงครับเพื่อนๆนะครับก็ในนี้เขาจะมีความชื้นเพียงพอนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยนะครับตาตุ่มหน่อที่เราได้เร่งไว้ก่อนให้เขาออกออก เขี้ยวอะครับออกเขี้ยวไว้ก่อนเนี่ยก็จะมีทำให้เขาเนี่ยโตเร็วแล้วก็เขาจะงอกรากเร็วมากเลยเพื่อนๆนะครับอยู่ในที่อบของเราเนี่ยนะครับอ่าด้วยวัสดุต่างๆทวนนิดนึงวัสดุที่ใช้เนี่ยเผื่อบางคนอาจจะดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอ่าการผ่าหัวบอนก็ไม่ได้ยากครับเพื่อนๆผ่าคือผ่าอย่าพยายามอย่าให้ติดเขี้ยวของเขานะนะครับเขี้ยวก็คือหน่อที่งอกออกมาใหม่ที่แทงออกมาจากหัวของเขาอะครับอ่าผ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าก็เอาไปแช่ในน้ำปูนใสนะครับอ่าไม่ไม่ใช่ดิต้องเอาไปแช่ในน้ำสารส้มก่อนแกว่งน้ำสารส้มแช่ไว้ประมาณสักห้านาทีเนาะแล้วก็เอาขึ้นจากน้ำสารส้มเอามาแช่น้ำปูนใสต่ออีกประมาณห้านาทีรวมรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณสิบนาทีนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ในภาชนะนะครับอ่าก็ของเพชรเนี่ยเป็นกระปุกนะครับอ่าเป็นกระปุกที่เราใส่เนื้อใส่อะไรอะครับอ่าเพื่อใช้ในการอบนะครับแต่เตรียมวัสดุปลูกก่อนวัสดุปลูกที่ใช้คราวก่อนเนี่ยจำได้นะครับก็คือมีมูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนหนึ่งส่วนแล้วก็มะพร้าวขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะครับผ่านการแช่น้ำแล้วนะแล้วก็ผสมทรายเข้าไปนะครับอีกประมาณครึ่งส่วนนะครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันเป็นวัสดุปลูกนะครับแล้วก็ใส่ในกระบะนะครับอ่าแล้วก็เอาชิ้นที่เราผ่าไว้เนี่ยที่เราหั่นไว้เนี่ยวางลงไปนะครับแล้วก็ รดด้วยน้ำที่ผสมพวกจุลินทรีย์ก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่หนึ่งในนั้นอย่าลืมน้ำยากันราเด็ดขาดเพื่อนๆนะครับแล้วก็น้ำยาเร่งรากด้วยถ้าดีในสัดส่วนที่พอเหมาะแล้วก็รดให้พอเขามีความชื้นแต่ไม่แฉะนะครับแล้วก็ปิดกล่องไว้อันนี้เพชรย้อนกลับไปนิดนึงนะเผื่อใครอาจจะดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอันนี้เร็วมากเลยเพื่อนๆดูนะครับรากของเขาเนี่ยงอกยาวขึ้นมาเลยนะครับบางบางกิ่งนะไอ้บางบางบางชิ้นนะครับ ก็ถือว่า ไวนะเพื่อนๆอันนี้ผ่านไปแค่ ประมาณเก้าวันนะครับยี่สิบเอ็ดวันนี้วันที่สามสิบนะครับอ่าทำเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยานะครับแล้วก็อันนี้เพชรมาเปิดกล่องให้ดูวันที่สามสิบกันยานะครับก็ รากนี่ยาวเคยเลย <laughs> นะครับแถวบ้านเรียกยาวเคยนะภาษาใต้ยาวเคยเลยนะครับเห็นไหมนะครับเป็นว่าได้ผลครับคลิปนี้นะครับอ่า ก็ถือว่าโอเคเลยแหละเพื่อนๆนะครับนี่เพชรก็จะรออีกนิดนึงว่าให้หน่อเขี้ยวของเขาเนี่ยออกมาโตสักนิดนึงแล้วก็ให้รากเขาสมบูรณ์แข็งแรงกว่านี้นะครับจริงๆแล้วอันนี้ นะครับจริงๆบางคนถ้าสมมติว่าจะย้ายไปอ่ะเพชรก็ว่าย้ายได้แล้วนะเพื่อนๆนะครับอ่าแต่ของเพชรเนี่ยจะไว้ต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับให้รากยาวกว่านี้แล้วก็ให้เขี้ยวของเขาที่โผล่ตุ่มๆเนี่ยเป็นสีชมพูหมดเลยเพื่อนๆดูเนี่ยนะครับอ่าเริ่มเป็นสีชมพูแล้วนะครับเขี้ยวเขี้ยวอ่าเขี้ยวของเขาเนี่ยนะครับหรือว่าหน่อใหม่ของเขาเนี่ยบางบางอันเนี่ยจะเป็นกลุ่มเลยนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับเป็นแง่งๆเนี่ยเยอะแยะมาก นะครับ อ่า ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับการผ่าหัวครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับอ่า เพชรเนี่ยเน้นชิ้นใหญ่ๆนะเพื่อนๆเพราะสารอาหารที่เขาสั่งสมเนี่ยจะช่วยบำรุงเขี้ยวแล้วก็หน่อพอเราไปปลูกเนี่ยเขาจะโตเร็วกว่าแต่ถ้าเราหั่นก็คือคิดง่ายๆครับยิ่งเราหั่นหัวให้เล็กลงเท่าไหร่สารอาหารที่เขาสั่งสมแล้วก็การฟื้นตัวการเติบโตของเขาเนี่ยจะช้าลงนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าชิ้นใหญ่แน่นอนนะครับสารอาหารก็เพียงพอแล้วก็แน่นอนเขาจะโตเร็วกว่านะครับอันนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวก็ใกล้จะได้เวลาแล้วเนาะนะครับที่จะต้องเอาน้องลงปลูกในกระถางแล้วก็รอวันที่เขาจะเติบโตนะครับ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เพชรก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะเผื่อหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมคลิปเนี่ยไม่มีการอัปเดตให้ดูเลยนะครับทำไปแล้วไม่อัปเดตให้ดูเฮ้ยมันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าแค่มาหลอกว่าเออแค่ทำได้แค่ได้ผ่าหัวให้เพื่อนๆดูแต่ผลที่ออกมาเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ไม่ต้องลุ้นกันเลยก็อย่างน้อยให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่าเออเนี่ยนะครับที่เพชรทำจากประสบการณ์นะครับที่อุตส่าห์นั่งทำหรือก็ตัวนี้คือเพชรจะเล่าสู่กันฟังโดยที่มันเป็นประสบการณ์ของเพชรจริงๆนะครับเพชรก็เคยผ่ามาแล้วกับหัวบอนแล้วก็วิธีนี้เพชรก็นำมาใช้นะครับอ่าอธิบายนะครับหรือว่านำมาแนะแนะนำมาอย่าเรียกว่าแนะนำเลยพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับก็ปรากฏว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ได้ผลจริงๆครับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้โม้อย่างเดียวนะเออนำประสบการณ์มาแชร์มาพูดเล่าสู่กันฟังนะครับอ่า เนาะเพื่อนๆนะครับ อืม เนี่ยพอหมายความว่าได้ฟังคลิปนี้ของเพชรแล้วอัปเดตแล้วนะบางคนไม่ต้องกลับไปดูคลิปเก่าแล้วครับอ่าหรือว่าใครถ้าสมมุติว่าอยากดูรายละเอียดอีกทีนึงนะเพชรก็นะครับฝากเพื่อนๆก็แล้วกันกลับไปดูในคลิปแรกแรกก่อนหน้านี้เพราะคลิปนั้นจะละเอียดมากตั้งแต่แบบเฮ้ยเพิ่มเริ่มตั้งแต่วิธีการกระตุ้นตาหน่อหรือว่าเคี่ยวนะครับแล้วก็อาหั่นแล้วก็เอาแช่น้ำปูนน้ำสารส้มแช่น้ำปูนใสแล้วก็ผสมวัสดุปลูกแล้วก็ปลูกนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้จะละเอียดมากๆนะครับอ่าคือเพื่อนๆดูแล้วสามารถที่จะทำได้เลยจริงๆวัตถุประสงค์ของคลิปนี้แค่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆเห็นว่าจากการที่เราผ่าหัวในวันนั้นแล้วก็นะครับเอาลงชำในวัสดุปลูกเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เพชรก็ จบขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่อยากจะรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆมากๆมากมายนะครับยังไงก็เพชรฝากด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเพชรจะลงคลิปอะไรให้ดูต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับเพื่อนๆ